มาแล้ว
มาแล้ว
หมิวยังไม่มาเลย
เรียกว่าเสร็จปุ๊บก็ออกมาเลย
เอาเสร็จแล้วก็ออกมาเลย วันนี้ได้เรียนแล้วใช่ปะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ยังไม่ถือว่าได้เรียน้
ได มันในนี่ไงมันพายกระเป๋าไอ้นั่นมา ปกติมันจะสะพายกระเป๋าข้างมาไงเอาเตรียมมาแต่สมุดหนังสือ
อืม ไม่มีประมาณเทอมประมาณอาทิตย์แรกเนี่ยจะได้นะแต่จะไม่รู้วันไหน
ไม่มี ก็นี่แหละอาทิตย์นี้แหละ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันมะรืน แต่คิดว่าอาจจะเป็นวันศุกร์
รอไอ้เมียก่อน วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวได้ทั้งวันเลย พายกระเป๋า ก้มหน้าก้มตา ทำเป็นแล้วนะ ไม่ร้อนเหรอใส่เสื้อแขนยาว
ไม่ใช่เข้าไปคนละครึ่งกันนะคะ
ฮะ จะไปใช้โครงการคนละครึ่ง ไปรอลุงเสือนู่น เดี๋ยวชวนลุงเสือไป แต่ว่าเงินมันยังไม่เข้านะหมิว เห็นป้าแอนบอก
ไม่ได้เข้าเลยแอป
เขาบอกเรื่องเงินเติมเข้าไปมีเพิ่มขึ้นมาไหม
ไม่ได้เข้าไปดูเลย
โอ้ยเห่อะมากโครงการคนละครึ่ง เดี๋ยวให้ลุงเสือพาไป น้องนกยูงก็จะเดินทางแล้วนะคะ
กลับก่อน แต่เราเจอกัน
พอดีเลย น้องนกยูงก็เดินทาง
หนูไม่รู้ว่าหนูจะเอาอะไรมาอยู่นี่
กลับ
เตรียมอะไรมาดี
เอา เสื้อผ้าที่นอน
เอาใช้ส่วนตัวบอก
เออ
พอใช้ส่วนตัว
เอาตัวและหัวใจ <laughs> และน้องนับดาวมา
ลูกกับย่าก็เอามาเล่นได้อยู่เอามาเล่น
มาเล่นเนาะ
ผู้ใดเอามาก็มื้อนั้นก็ต้องกลับอะไรประมาณนี้
เพื่อกับสิคิดฮอดหลานน่ะแหละ
เพื่อนบอกให้เอามาถ้าเอามาเล่นน่ะได้อยู่
แมนเอ้ย
แพงปานอย่าง ถ้าดึกๆนี่ไม่ให้ออกจากบ้านเลย ลูกนะก็ให้ไป ให้ได้แค่ตอนกลางวันนั่นแหละ เป็นแม่ก็ยังไม่มีสิทธิ์เอาออก
<laughs> โอเคแล้วเจอกัน
เจ๊ค่ะกลับก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่
เดินทางปลอดภัยน้องนกยูงก็จะเดินทางกลับนะ วันนี้ก็ มาดูห้องพักนะคะ พอดีเราก็ไปรับเด็กกลับมาพอดีนะคะ ก่อนไปรับเด็กน้องนกยูงมาแล้วก็กลับมาจากรับเด็กน้องนกยูงกลับนะคะ ไปแล้วสมาชิกเพิ่มของเราสมาชิกใหม่
ฟังทำไมแม่
อ้าว น้องนกยุงกลับแล้วนะคะน้องหมิวเลิกเรียนนะคะอ้าวหล่นซะแล้ว กินพี่หมิวเอามาให้เฮ้ยลูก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  โย่โน่ไม่เชอร์อ่ะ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 เอาให้ <laughs> โอ้โหอันนี้นี่พี่หมิวเอาให้พี่หมิวเอากล้วยให้ เออ เทแอปเปิลนะ เทแอปเปิลเดี๋ยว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 โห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 ตายแล้ว
ทำไมต้องพุ่งใส่ด้วยอ่ะ
หิวไง นี่ กลับมาจากโรงเรียนนะเห็นบุญเหลือบุญรอด อยู่หลังร้านนะคะน้องหมิวก็ หาอาหารอะไรมาให้กิน กลับมาจากโรงเรียนไปรับมา น้องนกยูงก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเห็นบอกว่า ต้นเดือนนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะวันนี้ก็เห็นว่าไปมาดูห้องดูอะไรที่พักแล้วนะคะ เราก็จะมีสมาชิก นะคะเพิ่มนะคะที่วังปูนะคะ เดินล่ออะไรหาย่า ผักบุ้งไงมียอดผักบุ้งไหมหมิว มี ใช่เอาวัวเข้าข้อนี่มาเอาไปตอนนี้เลยก็ได้นี่ โอ้ย <laughs> นี่มิวนี่ <laughs> มันแก่หรือเปล่าเรามีหญ้าให้เธอด้วยนะวันนี้เพราะเราไปเก็บมาเราไปไหนเราก็คิดถึงเธอนะสองแม่ลูก ให้จับไหม แต่แม่มันแบบจะไปจับบ่อยนะเพราะว่ามันจะฉุนเฉียวเพราะว่ามีน้องหรือเปล่า มีน้องแล้ว กิน
ผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้
ไม่ตัวลูกอ่ะ
ไม่รู้ นู่นไงอยู่ฝั่งทางนั้นนะได้ไหมหมิว วันนี้เราก็จะมีงานรำนะคะ
โอ้ย
นี่ไงยอดกฐินนั่น นั่นเดินไป บุญเหลือบุญรอด
ไม่เห็นต้นเหลือสักต้นเลย
นั่นไง
จะไปใครจะไปดึงได้
เอาอะไรสะให้บุญเหลือบุญรอดกิน
กินเลย
ความพยายามอยู่ที่ไหน นั่นต้องเอามาสองอันนะลูกมันด้วยล่ะ ลูกอีก นั่นไงตรงนั้นน่ะ นี่ไงไผ่ไอ้นี่เนี่ยนี่ หมดแล้วผลไม้ หมดแล้วจ้า หมดแล้วนะจ๊ะพี่หมิวผลไม้กินหญ้าต่อ อ้าวกลัวเลยทีนี้ กินผลไม้แล้วไม่กินหญ้าอุ้ยแอปเปิลอยู่ข้างหลังอ่ะ ตอนเช้าก็ตอนจะไปก่อนจะไปโรงเรียนก็เอาอาหารให้จำปีจำปาพอกลับมาเห็นบุญเหลือบุญรอดอยู่หลังร้านก็ หา ผลไม้ไม่ได้เปลือกผลไม้กับกล้วย บอกเอาไปให้น้องก่อนว่างั้นดูมันกินทีละใบอ่ะ โอ้กินทีละใบเลย
เป็นใบ
นี่
ก็เหมือนเด็กกินผักไม่กินก้านหนูเองแหละ
กินทีละใบ เอ้าก้านมันแข็งหรือเปล่า นี่นะทุกคน <laughs> อยู่หลังร้านก๋วยเตี๋ยว ไปรับเด็กกลับมานะ
แข็งไหมกินใบได้อ่ะนี่ใบ
เพราะว่า ทางโน้นมันตอนบ่ายมันจะแดดร้อนนะคะบางทีก็เข้าไปป่าโน่นวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนที่มาอยู่ตรงนี้เปลี่ยนหญ้าเอามุดเข้าไปมุดเข้ามามุดเข้ามา ระวังนะหมิว อาจจะหิวจัดกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเอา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  หิวจัดกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เอายกสูงไปอีก <laughs> ไปหากินตามอัธยาศัย
โอ้ อย่าบอกนะว่าจะไปกินต้นใหญ่ต้นมะม่วง อ๋อได้กินต้นมะม่วง
พอแม่ไปลูกก็ตามไปนะ
แต่ว่าโดนคล้องแล้วไปไหนไม่ได้
แต่ลูกก็ไม่ได้คล้อง แต่เลอะจะฉุนเฉียวหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยอยากให้ลูกเข้าใกล้ นี่ เดี๋ยววันนี้เราต้องเข้า วันนี้เข้าคอกแต่วันนะเดี๋ยวมันจะมืดเหมือนเมื่อวานแล้วก็รีบวิ่งเลยเมื่อวานนี้โอ้โหหัวซุกหัวซุน ตกกระจายหมดว่าเป็นอะไร เราก็มองไม่เห็นด้วย วิ่งเลย เอากินหากิน เราก็ได้เลิกได้วันเกี่ยวข้าวเลยนะคะทุกคน เอ๊ะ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 จะข้ามไปกินไผ่เหรอ ได้เหรอได้เหรอ จะข้ามไปกินไผ่เหรอ โอ้โห กินไปเล็มกินแบบว่าท้องอ่ะเนาะก็แบบว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มหรือเปล่าเพราะเผื่อลูกในท้องอีก นี่ก็ไปเกี่ยวมาให้ได้ตะกร้าหนึ่งนะคะเลาะริมทาง เลาะริมทางเดี๋ยวนี้มันก็มีต้นข้าวมีอะไรเขาแล้วแล้วก็หญ้ามันก็เริ่มแก่แล้ว ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมสินค้าบริษัทโมโนโฮมซับนะคะ สั่งกันเข้ามานะคะ จองน้ำปลาร้าเข้ามานะคะ แล้วก็น้องไม้เนาะครีมทาผิวนะคะ พอดีนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราจะกลับแล้ว เราจะไปแล้ว ไปดีกว่า เราไม่เจอเธอไม่เจอเราหรอก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ